โย่สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านฮะ แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งฮะ วันนี้เร่งด่วนหน่อยฮะ เพราะว่ามีการ์ด มีโปรโมชั่นเติมเงินแล้วได้การ์ด ศูนย์แปด นะฮะ หมายถึงแลกตังค์นะครับผม ราคาไหนก็ได้ฮะ ก็จะได้การ์ด ศูนย์แปด top สองร้อยสาม ใบนะฮะ พี่แว่น เลือกเลยปึ๊บ นี่ รับโบนัส แล้วก็เลือก ไอ ดี ผู้จัดการให้ถูกนะฮะ ปึ๊บ
จริง
อ่า คุณได้ศูนย์แปด
ไม่ได้
ดับ สองร้อย จากการเติมเงินครั้งแรก นะฮะ โอเค ก็ ไหนวะ
เอาชิ้นส่วนมาก็ได้เดี๋ยวพี่เอา
ใครมาชวนแข่งเนี่ย
ใช้แบบ
ไม่แข่งตัวนี้ โอ้โห ต้องถอยออกไปเปล่า ถอยออกไปเอา การ์ดที่หน้าจอนะผมเดี๋ยวถอยไปอีกนิดนึง ปึ๊บ อ่ะ แล้วเข้าใหม่ นะฮะ ไหนไปดูดี มาอย่าง มาแล้วครับผม สามใบครับ ศูนย์แปด นี่ ถ่ายรูปไปก่อนนะฮะ ถ่ายรูปไปก่อนเดี๋ยวเพราะว่ามัน มันจะละลายไปละ <laughs> โอเค นะฮะ อ่ะ เปิดเลย ศูนย์แปด นี่ตัวที่ดีๆที่สุด แพงที่สุด อ้างอิงจากเกาหลีมาฮะ ก็ ก็คงเป็น อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะ พี่แว่นมีข้อมูลที่คีรอสให้มาอยู่ทำคอนเทนต์อยู่ ก็จะเป็นเจอราร์ดนะฮะ ลองมาก็เป็นลามอส เอสเตียง ด็อกบา โรนัลโด ตอเลส รูนี่ จอห์นเทอร์รี่ ริโอ เฟอร์ดินานด์ แล้วก็อิบราฮิโมวิช นี่คือ สิบ อันดับแรกนะฮะ ของเกาหลี เราอ้างอิงเซิร์ฟเกาหลี ตอนนี้มีคนเปิดได้เจอราร์ดแล้วนะผม พี่แว่นลองดูก่อนนะฮะ เออ เจอราร์ดอยู่ไหนวะ เฮ้ย เจอราร์ดอยู่ไหนอะ เฮ้ย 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 ยัง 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 ยังไม่เปิด ค้นก่อนครับ ค้นเจอราร์ดก่อน เจอราร์ดมีอยู่แล้วนะครับผม โอเค แปดสิบเอ็ด นะฮะ คุณสมบัติ แปดสิบเอ็ด มันไม่ได้เรียงเนาะ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวหาก่อน หาก่อน มีจริงปะเนี่ย แปดสิบสอง นี่ โรนัลโด มีครับ มี ปึ๊บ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  ไล่มา ไล่มา แปดสิบ เอสเตียง คือจัดว่าเด็ดนะฮะ โอ้โห สแตท ตอเลส นะครับผม ราคาอีก เราไม่เห็นเจอหลาดอ่ะ อ้าว มีคนมาส่งข้าวครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยววานขี่รถข้าวพี่แว่นเอง เออ หาเจอหลาดอยู่
ไม่มีตังค์
แต่กด เดี๋ยวกดเอาเจ็ดสิบเอ็ดออกสักตัวหนึ่ง นี่ฮะเจอหลาดเลือกแล้วนะผมเลือกแล้ว นี่ไม่เป็นไรโอเคก็อยู่ในนั้นแหละพี่แว่นหาไม่เจอเองนะฮะ กดเลยครับปึ๊บ อ่าเปิดหนึ่งแพ็ค ฮึบ เฮ้ยเฮียใครวะเนี่ยเฮลเดอร์ปอ ปอติก้า <laughs> ไม่รู้จัก เปิดดีครับปึ๊บ เลเดสมานี่คุ้นๆอยู่นะอยู่อ่า ไอ ลาซิโอเนี่ย เปิดดีครับ อึ๊บ ใครวะสามคน ไม่ค่อยรู้จักมักจีกันเท่าไหร่ พังครับ <laughs> โอเคแล้วหมดสิทธิ์แล้วด้วยครับ โอเคเจ๊งจริงๆกับศูนย์แปดโปรโมชั่นนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ